ตกบทจามบทนำกะเวนนักดอกเม่นะโอ้ยน้อแม่คักวันตาเฮาเห็นกันเดืองล่ากำลังแกงอันโลกแพงกำลังหายไม่เลืมุคพ่พอกับแม่ ไปเสด็จกระตำแต่พ่อแม่เปลี่นคอยบ่เงาะคอยบ่ไข่กระสวนพ่อแม่โอ้ยน้อแม่ฝากให้เสือบากพ่อแม่เอ้ยแม่ฝากให้เสือนอบ้าพ่อคอยนั่นบ่กินสะอ่อนดอกแม่เอยนักเสือบ้าพ่อแม่นั้นคอยบ่เบิ่งให้เสียการ ลำคันดูน้ำคนเก็บกันส่วนเงนินเกษียรพมแหนงสอมเอาไว้เจ้าฮีฮาสิดีกว่าเก็บแพงไวต้ตาใจประสาไข่บาหว่วงมันหนังว่าแล้วมั่งดูหนาประมาณหนาเอ ไปเคยเป็นบวชซาอันเบิดอากาศเพรานั้นแล้วเป็นไข่กระจังดาวนางเจ้าสิเป็ี่นกระาังเจ้าโอ้ยคอยบ่เบิ่งเสียกันดอกเมี้ยนางปษาจ่อยบ่พอตายป้าเดียวเล่าก็หายเองเจ้ายาเก่งขัวญาตนางปาษาคนพิตีไข่เยาใจดอกมากนี่แม่ นี่เห็นโยดีดีแล้วบ่าไตดอกนาอย่าไปหอนในนนเล่นโยสบายนางเจ้ามันค้นโพดนายเป็นอย่างแน่กะใบไม้ดอกเมล่เอ้ยบ่พอตาตมันบ่ดตายย่าโพดนายย่าเป็นบานย่าที่เดียว่ามีค่าถึงข้าไตเลาเมื่อ ยาสิแก่กขบอสวงแม่เอ้ยแม่เสียยาไปกับอแล้วดอกต้นแก้วกัส่วนเสียหนะเจ้านั่นคนมักย่องเป็นยังแนนแลนหายาตั้งแต่กูเป็นมายังบ่ตายกันโยมาจนเยืยนนี้ตายสาที่คนเท่าโยไปดนนักเย็นโย ສະບາຍໃຈສະບหัวົວທີ່ບໍ່ມີຜູ້ເວົ້າແນວຄົນເຖົ້າດອກຄົກຮຽນນະຄັນແມ່ນຕາຍຈັ່ງສິມຽນເຮຍຮຽນເสສ້າງສະບາຍໃຈ ไปสิจ้าก็ตามไปบ่าควายเรียวก็ตามเจ้าเนวภาษาคนเ่ากินยาหยังก็คือเก่าโยไปดวนก็ตายเป่าตายมือนีมือหนาอันคุณค่าก็จำกาันนาแมเอ้ยแม่ยากจะบ้าควายคัน อรกจำเต็มคนเสกน่ะสูกใจเด้ข้นในไขกันดาคุกับพ่อแล้วแม่เอ๋ยแม่กันไตเก่งแน่วสิทำบุญโยดอกแม่บ่เริ่มพนเอีพ่อยังต่เดี๋ยวนี้ค่อยปนดุกน่ะคุณพ่อแม่ดูกนั้น หนูแต่บ่อดทำตามกัเนี่ยทำมีแต่สอนกันแม่นอนยังเศร้าหอนเดี๋ยวนี้เมาต่ตั้งเลียนเป็นเรือตายคอยบอเกี่ยวแม่เอ้ยแม่อาจจะเลียนยังเดียวอีพอตายคอยบ่งงอไปหาละเอียดไอ้สว่งใจแล้วละนาสา์ Oh, am oh, oh, oh.